มีตรงหกหลัง
โพ
โล่งที่เหลือ
ลงนี่ไหนมากเหลืองเนี่ยสองตัว
อืม
ปืนคือบ่มีแล้วบัดนี้
<laughs> เอ็มโฟร์วันสกาเห็นไหม
เอารถมาแล้ว
เล่นสกาดีกว่านะ
กระเป๋าอยู่ไหนวะ
นี่กระเป๋า
เชื่อ
เฮ้ยมันโอ้โหแม่งค่าสองแล้วตียี่สิบสี่
โอเค
ใช่ไหม
ตียี่สิบสี่เมื่อกี้มองพอดี
เราจะกินไก่อยู่ค่าเท่าไหร่เราก็ไม่สนใจ
<laughs>
ผม
โอ้โหจังวะ
ผมเคยพวกผมเคยเด้พี่แดนขนาดกินไก่แล้วยังแพ้อะ
อืม
คิดว่ากันว่า เคยโดนมาแล้วนะ ได้ที่หนึ่งพร้อมเลยพี่ยังแพ้อะ
เฮ้ยเบอร์สามมาเร็วจังวะ ได้ฟาร์มบ้างไหมนะ
ตามดิพี่มันหมดแล้วของ
เฮ้ย สามแล้วอ่ะ ที่เก้าปะ
ไม่ว่ะเออตีเก้าไม่เก้าก็สองเมื่อกี้ ไปเปล่าไปฟาร์ม
ไปไปพี่
อืมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปฟาร์มข้างบนต่อ ดูดูดู
แต่เอ๋ไม่มี
ที่เก้าไม่ใช่ปะ ที่สอง
นาตีสองพอเมื่อกี้เก้ายิงเละเลย
อืม
ที่สอง
ตายหมดแล้วมั้ง
เขายิง เขายิงไปสามอะ
ที่สองโดนไอ้ที่เก้านะยิง ฆ่าให้เกินก็พอละน่าจะน่าจะตายหมดละ ไอ้ที่สองตาย มาคนเดียวเหรอที่สอง
บอกเลยมันตายเบิดตีแล้วเดี๋ยวถึกตีเก้าคา
เออ ตายแล้วแต่เราต้องยิงแซงให้ได้นะ
เฮ้ย
ไร
มีคนไปชาร์จเหรอ
น็อกแล้ว
สวย
เอาซ้
ยังไงฮะ
ำซ้ำเลยรีบมาเลยครับเพื่อนน่าจะไปหาแล้ว อยู่ไกลบ้าน
ไปพี่โบ๊ทไป พี่โบ๊ทไปไปช่วยเพื่อนกันไป
ไปดิ
ไม่มีรถด้วยดิ
รถอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าขึ้นมาดิโอ้โห โอ้โห ไป เราก็พยายามเนาะ
มันวิ่งกลับไปว่ะ เฮ้ย
ไป ไปรับเพื่อนมา
รอรอ
ตรงนี้มีรถ
รอซ้อนพี่แดนเนี่ย
อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ
เอาน้ำไหน
น็อกแล้ว
น้อง
สวย สวย
สองละ สองเว้ยสองเว้ยสองเว้ย
เด็กไม่บอกว่า
ไปรับไปรับไปรับ
ว่าอยู่
ตีเด็กไม่เลย
อยู่ อยู่ในศพมีปลายใหม่ด้วย
เฮ้ยนะมีมีมาอีกตัวมีอีกตัวอีกตัว
เอ้ยมีเจ้
กูอยู่ไกลจัด
บอทปะวะ
บอทปะวะ
บอทบอทบอท
บอดไม่บอดไม่รู้ฆ่าแม่งเลย
คิดว่าบอทนะ
เราเสมอแล้วเสมอแล้วเลยตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่ง
มีปลายใหม่ด้วย มีปลายใหม่ด้วยมาเอา
เอ้า
จะไปเก็บศพมัน เราก็ขวาง
ทีมกูซะแล้วนะ ทีมกูซะแล้วนะทีม พี่แดนว่าท่าพี่แดนแล่นแล้ว
ไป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 เก็บศพมัน ไป
ไป
เอาไปเอา
เปล่าไม่ไป
ไปไป
รถแน่
เอาขึ้นมาได้
เอา
น่าจะบอทละเอารถมาได้ไหม
เออเออโอเคโอเค
น่าจะบอทละคิดว่าบอทอะตัวเนี้ย โอ้ของเพียบ
บอทมาเสือบไปกันเหรอ
ยิงเลย ประเดี๋ยวใครเอาเอาเลย
หนากูมีว่ะ มากเลย
ไปกลับกลับแล้ว
เฮ้ยยิงอยู่
ไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วไป คนไปซอยฟิว
ไปแล้ว
ขอตัวเดียวพี่กูขอตัวเดียว ตัวเดียวนี่คือเงินพันหาเลยนี่
ขอตัวเดียว
ชิวชิว
ไม่ต้องแชมป์ก็ได้ขอไอ้ตัวนั้นตายอ่ะแค่นั้นพอ
ยิงหน้ากูซ้ำเลย
หาได้ตัวเดียวสบายใจเลยพี่
เออ
แล่นแจกเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
มากเหลืองเลยในเมือง อยู่ในเมือง
อ๋อ เป็นจังได
มักเหลือง มักเหลืองก็แปลงหน้าได้ดิ แปลงหน้าแม่งเลยดิ
เมื่อนี้ตั้งแต่เรียนว่าอากกูท่านได้พังงาจักเดียวอยู่
เอาเลยเอาเลยไปเข้าเมืองนี่หาดิตัวเดียวเนี่ย
เฮ้ยมันขับรถหนี
เข้าไปไหน
พี่แดนพี่แดนพี่แดน
เอาไม่ใช่
ไป
รถผมรถผม
เนี่ยวะ ไม่เห็นแล้วอะ
พี่แดนคือบูดอะเรียนโซนนั่นได้ เอ้ย
เงียบจัดวะเงียบจัดวะ
ไอ้กูที่ไปใส่
ไม่เห็นเลย
อยู่ในเมืองนั่นแหละ อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง ไปไหนไม่ได้หรอก
ในเมืองก็เงียบเลย
อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองมีมีมี
เงียบมาก
เงียบจัดเลยว่ะ
เออมันอยู่ไหนแหละ ยิงยิงคาอยู่เลยเนี่ย เดิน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 
อ่าแมนแมนประตูเปิดประตูเปิด ประตูเปิดแล้ว
อืมแต่มันอยู่ในนะประเด็นนะ
อยู่ อยู่ข้างในต้องมี
น่าไม่มี
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน
อยู่ใกล้พี่อยู่ใกล้พี่ มาแล้ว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 
อยู่นี่ชั้นสองชั้นสองชั้นสองเจอแล้ว ชั้นสองชั้นสอง ไอ้เหี้ยแม่งหลบ
ไปเสียงรถมาหลังพี่
อยู่นี่
พี่วอดพี่วอดเสียงรถมาหลัง
เสียงเรือปะ
ไม่แน่ใจเหมือนเสียงรถนะ ช่วยเพื่อนกัน เอ้ย เหี้ยเข้าหัวกูอีก
ไหนวะ
โดนหนึ่งนัด
อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างนี่
ออกหนึ่ง
ฆ่ามัน
ระเบิดได้ระเบิดระเบิดได้ระเบิด
พี่เฟรระเบิดไประวังด้วย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง เออ
เอ้ย ขับเลย
แค่นั้นพอละไอสัตว์บวกแม่งเลย
สองสาม
ขึ้นแฟดแฟดบนแฟดชั้นสองแฟดชั้นสอง แฟดแล้ว
ชั้นสองมีเหรอ
หมดหมดหมด
เฮ้ย
เหรอ
เออ
เอาวะ
เย้ย
คุณแปดขอแล้วกัน ขอก่อนหยิบด้วยกูอะ
<laughs> ตามสบาย
เอาเลย ตามสบายเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ไม่ให้ดิ
<laughs>
ขอแล้วกันไม่ให้ดิ
เออตามสบายคุณแปดอ่ะ
บ่ให้กูก็สิเอาเลย
ไม่ได้ใช้
เฮ้ยไม่มีอ่ะ ปืนกูไปไหนเนี่ยเสร็จเลยแม่งไม่มีใครเล่น เอ็ดกูเลยเหรอ
แม็กเก็บเพียบเลยพี่
เออ
เฮ้ยแม่งไม่เล่นไม่มีใครเล่นเอ็ดจริงๆดิเฮีย
ไม่ไม่มีเลยพี่
ไม่มี หมดยุคเลย อยู่ของอยู่ของ
ยาน้ำกูสิบเก้า ยาน้ำกูสิบเก้าฟองเลย
นี่ปืนดีวันเป็นตะยานเลย กูโคตรอยาก
แต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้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 
ได้เลย
เหี้ย
ชั้นอยู่ชั้นบนมี
ใจแล้วมีสิบกว่าฟองนะ
ครบเซต
ไอโย เฮ้ยมีรถมามีรถมา มาเหลือง
ไปลุยต่อ
นี่กระแพงกระแพงวิ่งมาชิดแล้วมาเหลืองเลยมาเหลืองเลยชุดพัง
mark เหลือง mark เหลือง mark เหลือง
หลังรั้วเนี่ย ชุดพังสีน้ำตาลอ่ะ
เห็นละ
เจ็บ อยู่หลังนี่หลังหินหลังหิน
ถัดมัน
หลังหินหลังหิน เห็นตัวเดียวนะ
ที่มันสโมกอ่ะ หลังหินเนี้ยหลังหินเนี้ยไม่มีปืนไม่มีระเบิด
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
น็อกน็อกน็อก
ไป
ซ้ำหมดซ้ำหมดซ้ำหมดไม่รู้ลูกใคร
เฮ้ยมันอยู่นอกอยู่นอก
เพื่อน เพื่อนโอบขวาเพื่อนโอบขวา
ไหนวะ
มากฟ้ามากฟ้ามากฟ้ามันจอดแล้วมันจอดแล้ว
หาอยู่
จอดนี่แล้วจอดนี่แล้ว
มันขับรถมาเหรอ ขับรถมาไอ้สัตว์มันขับรถมาเหรอมันขับรถมาไหม ขับรถมาไหม
ข้างผมเลยข้างผมเลยยิงครับมาหน่อย
ขับรถมามาไหม อยู่นี้อยู่นี้ ดาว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 
ไป
ชั้นสอง
ข้าง
รถมา
ชั้นสอง
บนข้างบน
รถมารถมา
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
ดาวดาวชั้นสองดาว
สัตว์
เจ็บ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 
เฮ้ยดาดฟ้าดาดฟ้า
ที่อยู่ดาดฟ้า
น็อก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 
ดาดฟ้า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 นี้
นี่
น็อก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 
โอเคโอเค
อุ้ยเหี้ยมันเฟี้ยงระเบิดมา ดาดฟ้าดาดฟ้าที่ mark
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
ผมน็อกนะ
option ไม่มีเลย
สั้นสองวันเจ
สั้นสองมันยังไม่ตายวะ
บอสดึงได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่นี้ ไอ้เหี้ยเหลือเหลือนัดเดียวนัดเดียว
แม่งไม่มีมุมยิงว่ะ
ไปไปดึงเพื่อนไปดึงเพื่อนไปดึงไปดึงเพื่อนก่อนไปดึงเพื่อนก่อน แม่งรีบแม่งรีบ
โหมึงแลนร้ายหน่อยเนี่ยเฮีย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันเฟี้ยงระเบิดใส่กูหมดแล้วมันไม่มีเฟี้ยงมึงละ ไอสัตว์นี่แม่ง
ไม่ชุบต่อยก่อนปรับยากัน
กูแค้นช่างนัก ตรงพี่ยิงยิงก่อนยิงก่อน
ยิงทะลุยากว่ะ
มันอยู่ชั้นสองมันพยายามจะยิง
โอเคโอเค
มันลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเฟี้ยงแก๊สพิษด้วย
มีแบรีเออร์
เอื้อ
โมแมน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 
เอื้อ กูจะตายแล้ว เอ้ยมันมาแล้วมันอยู่แถวพี่แล้วอยู่แถวพี่แล้ว
ใจเย็นพี่ ใจเย็น
สวย
หมดหมดหมด
เวียงเวียงเวียง
สวย
เหลือตีไกล เหลือตีไกล
จับทันไหมจับทันไหมจับทันไหม
ทันทันทัน มองไปก่อน เนี่ยต้องเอารถออกว่ะ
หมอกอยู่หมอกหมอกอยู่หมอกอยู่
อุ้ยบักกี้อยู่ข้างหลังอะ
กูต้องเอาชิปพี่แดนไปน้ำ
เออเก็บไป
หมดยังวะเนี่ย
ยังยังมีคนขออยู่
เหลือตีข้างนอกอะ กลัวบักกี้ไปก่อนนะ
โอเค ไป
รถเห็นกูเห็นรถขับมาแถวเนี่ย มากเหลืองไงบัตร รถจิ๊บอะ
ตายอยู่ไหนวะเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย เนี่ยรถจิ๊บไปเนี่ยรถจิ๊บอะ มากเหลืองไว้รถจิ๊บนี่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 
กูหาศพมันบ่เห็นวะพี่
หลังหินไงศพ
ตกใคร
ศพบักจุดพังอะ
อ่าเจอละ เจอแล้วเจอแล้ว เหี้ยยาน้ำกลัวมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย ใส่ฟิวรถจิบ
อยู่ข้างบ้านนะ
ดาเซียเลย
นี่ข้างนี่บอลมากเหลืองเนี่ย
โอ้กูได้ดาเซียกูได้ดาเซีย
เออ
มารับด้วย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 กินยาอยู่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 
อ่ะ วดพี่วดมา
มีที่ชุบเลย
ชนกูแล้ว
โอ้โหวงไปว่ะ
ที่ชูไม่มี ที่ชูไม่มีแล้ว
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
นี่คือตรงนี้ ไม่ได้แล้วอะ
สิบเก้าคนละ
ไม่มีก็ห้อยคอไว้เนี่ย
เฮียลืมเก็บกระสุนเขียวมาชิบหายแล้ว
ผมมีพี่ผมมีผมมีในรถในรถพี่ แบ่งแบ่งกัน ในรถในรถ
ได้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 
สุดเขียวในรถ
เฮียเล่นไงวะเนี่ย
แบ่งกันแบ่งกัน
อ่าพี่พอแล้วร้อยสี่เอ้ยรถวงมาแล้ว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 
อ่าโอเค
นี่นี่นี่หลังเขาหลังหลังเนินได้
นี่บ้านนี้มีวะ
ดาเซียแรงไม่ถึง
ไหวปะเนี่ย
แรงไม่ถึง
ขวาดิเลี้ยวขวาก่อน
แรงไม่ถึง
ตายกูตายวงกูตายวงอะกูตายวง
พันยาไว้พันยาไว้พันยาไว้
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
ในบ้านในบ้าน
ทันอยู่ทันอยู่ใจเย็น
ในบ้านมาร์กเหลืองหมดเลย
เหี้ยต้นไม้ก็เยอะซะเหลือเกิน
เฮ้ ย
ต้นไม้ก็เยอะซะเหลือเกิน
เชี่ยข้างบน
ขวาขวาขวามา
ข้างบนมา
เอาวงก่อนพี่เอาวงก่อน
เออไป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 ข้ามไป
วงไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย
โอ
พุ่งไปเลย้ พุ่งไปเลยอย่าอย่า
กระบาดแยกแล้ว
มากเหลืองมีนะ
มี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 มากเหลืองอ่ะ
เอาชิบหายแล้ว
มากเหลืองมีนะ
มึงขับไปทำไมเหี้ย ล่องหินเนี่ยมันเรียนได้ปะเนี่ย หินข้างล่างอ่ะ
ด้านซ้ายก็มีด้านซ้ายก็มี
เห็นนี่มีปะ
กูไปไปไหนดีวะเนี่ย
ไปลังหิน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 โกดังก็ได้นี่นี่นี่ตู้หันก็ได้ตู้หัน
เฮ้ยเสือกมี
ตัวคอนมีพี่
ก็มีตู้คอนก็มีตู้คอนก็มี
ตัวคอนมี ตัวคอนมี ลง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 
ไอ้เหี้ยไอ้
<laughs>
<laughs>
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
สละ สละเรือ ลงตกเขียวไปแล้วพี่
ต้องว่ายว่ายน้ำ ต้องว่ายน้ำขึ้นมา
ตัวมึงตกเหว
รอเลยรอเลย
ไปแล้ว
รอเลยรอไอ้รอไอ้ในบ้านมาพี่รอไอ้ในบ้านมา
เฮ้ย โห
ดำน้ำแล้ว
ขึ้นไปเรียนฟังมันเลยวะน่ะ
หน่วยซิลหน่วยซิลดำน้ำมาแล้ว
ไม่คิดแบบพี่
เออเออ
ซิลหน่วยซิล
ไปไปพี่โบ๊ทพี่ไป
เฮ้ยมันขับขับวนว่ะ
ขึ้นฝั่งได้ครับได้หน่อย
หนักวะ
โอ้ยเหี้ยแม่งมารอ แม่งมาดักรอไอ้สัส
อยู่
นิดเดียวเลยเมื่อกี้แม่ง
เอาโดนโดนโดน
พี่โบ๊ทกูบ่ไหวว่ะ
ไม่ไหวดิมันสี่สี่กับปืนสี่ปืนยิงกูไม่ สี่หรือสามไม่รู้ยิงสาดกูคนเดียวเลย
มันเห็นเราบอล
โอ้ยยิ่งยากเว้ยพื้นวัดเสมอกัน เอ้ย
ข้างหลังกูเนี่ยตายแล้ว
มาอยู่ตรงพี่มาอยู่แถวพี่อะอยู่นี่ละ
อืมเดี๋ยวมันโดนตีข้างบนยิง ไอสัตว์ไปไงวะเนี่ย
แม่งมันเงียบเลยว่ะ
นี่นี่มันมันยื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 นตรงศพ
มันนอนอยู่เหรอ
อ๋อ
พี่ยืนตรงศพพี่ตรงศพพี่เลย
โอ้วิ่งเต็มเลยเฮีย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วตรงรถอ่ะอยู่ตรงศพเมื่อกี้
เดี๋ยว
อยู่แถวหินศพ
ห้องน้ำนี่มี
ได้ได้
แม่งรอกูวิ่งเลยนะพวกเหี้ยดิ โอ้ย
เฮ้ย แม่นจัง
มันเห็นใช่ไหม
แม่นเกิน
โอ้โห โอ้โห มันระเบิดมา
เบี้ยวกูล่มเบี้ยวกูล่ม
กูชุบไงวะ
กูเซฟอยู่นะ
มันหลุดจุดแง่ประเด็น
มันมาซ้ำไม่ได้มันมาซ้ำ
สัตว์
เออ
ไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ
กูไปกูก็แตกอะวัน
มันมาซ้ำไม่ได้
ไปวัดเรียนเล่สัตว์เรียน
แม่น
แตกหมู่
เล่เรียนเล่
แตกหมู่อะถ้าเกิดแตกตรงนั้นอะ
มัน มันนั่นนั่น
ชนะละละเรียนเล่
เพื่อนเพื่อนมันน็อกเพื่อนมันน็อกเพื่อนมันน็อก
ชุดเขียวชุดเขียว
เพื่อกู
เรียนเล่เรียนเล่
โอ้โหเหี้ยไปหาแม่งด้วย
โดดโดดล่มแล้วล่อนไปได้ปะคิดว่า
ไอ้สัตว์ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
น่าจะลงน้ำเลยพี่จุ้มเลย
เฮ้ย
เอ้ยยังมันถึงแล้ว
สวย
ซับสุด
มันตามมัน
กูซ้ำสุด
ซับสุด
ตามมัน
นี
เออ
ตามมันตามมัน
่ ไอ้เหี้ย
แปดคนวิวสองตี
อยู่เลยต้นไม้ไปเลย
สบายสบาย
เก็บเกาะเก็บเกาะเต็งเกาะเต็งเกาะ
ไม่มีแดงหมด
เป็นไง airdrop กันไง
หมวกไม่มี
เฮ้ย
แปด
เหมือนเหมือนรู้ว่ากูจะวิ่งเข้าไอ้สัตว์แม่งเหมือนระเบิดรอ อยู่ปลายเขามันรออยู่ปลายเขา รออยู่ปลายเขา เออ
เออสามจุด
ปาระเบิดปาระเบิดใส่มัน ปาระเบิดใส่มัน
ไอ้
เอออีกทีนึง เออไม่โดน เฮ้ยพี่เยี่ยแม่งหยุดก่อน ไม่ได้ แม่งหยุดเดิน
เหลือตีเดียววิวเหลือตีเดียว
โดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด
ใครวะสัตว์
เดิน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 ไปต้นไม้ได้นะเดินไปต้นไม้ได้
ก้อนเละหมดแล้ว
<laughs>
ต้นไม้ได้ต้นไม้ได้
ไอ้เหี้ยนั่นตายยังวะ
ยังยัง
ยังยัง
เฮ้ยเชี่ยแม่งนั่งแม่งนอนมาดิ
ต้องวัดก่อน
หัวแตกกันวิวหัวแตกก็
เออหัวแตกไอ้สัตว์มึง
เอ ดับเบิลยู
วัดเหรอ มึงวัดเหรอวัดเหรอ
โอ้โห จะไปยังไงวะเนี่ย
ได้ที่สองนะ <laughs>